สวัสดีค่ะแฟมพัทยาโภคาพนิชหนึ่งใน BU IDOL Team ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เอเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะว่าพวกเรา BU IDOL Team เนี่ยทำงานอะไรกันบ้างงั้นแฟมว่าตอนนี้ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำทีมพวกเราก่อนนะคะ สำหรับภารกิจหลักของพวกเรา BU IDOL Team ค่ะก็คือการให้คำปรึกษาทางด้านการเรียนกับน้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนปลายผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะที่ ภารกิจหลักของเราค่ะยังครอบคลุมถึงการเป็นทูตประชาสัมพันธ์ให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราค่ะทั้งการต้อนรับผู้ปกครองน้องๆนักเรียนที่เข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราค่ะเป็นไงบ้างคะกับภารกิจ BU Idol ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราเราพร้อมยินดีต้อนรับเสมอนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย